แต่ความรักนี่มันก็ แปลกดีนะ บางทีมีคนเข้ามารักเรา เราก็ดันไม่รักเขา บางทีพอเราคิดจะจริงจังไปรักใครสักคน เขาไม่รักเรา บางทีรักกันแท้ๆ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เข้าใจยากจังทิพย์ ต่อว่านะ บางที ต่ออาจจะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อ ที่จะได้เจอกับความรักแบบนั้นก็ได้นะ
ต่อ ต่ออย่าคิดมากเลยนะ ทิพย์เชื่อว่าต่อ จะต้องได้เจอคนคนนั้นแน่ๆ แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้เจอ ต่อก็ยังมีน้องสาวที่น่ารักอย่างน้องพอใจ มีเพื่อนๆที่รักต่อ แล้วต่อก็จะมีทิพย์อยู่ข้างๆเสมอนะ
ขอบคุณมากนะทิพย์ นอนดีกว่า
อืม
ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักเธอหน้าตา เป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที โอ้ จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้จะมีไหมสักใจจะได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็น